อย่าปล่อยให้มันลอยนวล
ลอยนวล
What the fuck
เฮ้ยเออ
โอ้ โย
โอ้โห
แหม
พระเอกมาจนได้
กล้วย
โดนมันจนได้
เฮ้ยไปบวกอือหือ
โดนหนี
พวกมัน
ไม่ต้องใช้ตัวแสดงแทนเฮ้ยลูกเด็กอือหืออือหือ
กวยแล้วกวยลอก
อือหือ
เฮ้ย
อือหือ
จะจะจะอู้เอือ
อืมอืมโอ้โห
เฮือ
เฮ้ย
นี่คือการพลิกล็อกครับพลิกล็อก
กูมีคำถามทำไมกูไม่ตีตัวอื่นวะเมื่อกี้
<laughs>
มันไม่มีตัวอะไรอีกแล้วอ่ะ แม่งแทงหมดเลยอ่ะ
เออ
มันแทงหมดเลยอ่ะโอ้โห
เลือกตีไม่ถูกเลยอ่ะ
มันตีไม่ถูกเลยเออใช่
เฮ้ยมันกำลังจะออกตอนหญ้าไอ้สัตว์
เฮ้ยอีด
What the fuck
เย้ย
นั่นนี่ก็เป็นช่วงหลุดของเราอีกแล้วครับ
ทำไปได้
<laughs>
เออ
พระเอกมาจนได้
เออมันเกิดแล้วมันเกิดแล้ว
โอ้โห โอ้โห โอ้โหมึงดูกูโดนสิทีเดียว
โอ้โหลงกระโดดใส่ที
ไปแล้ว ไปแล้วไปแล้วไม่เอา
นั่นแหละฉันโดนอันติมันฉันร้องเลย
ไอ้เหี้ยขี้หักใน
เลือดหายเกินครึ่งหลอด
ไอ้เหี้ย
เมื่อกี้ผมเห็น
เออ
เกือบตายทำไมกลางโลแต่มันกระจวกเดียวจอด
พูดเสก
ดูท่า Phantom Dancer เป็นของจำเป็นซะแล้วล่ะ
เหี้ยลืมกด หายลืมกดรูนคิง
อ้าว
แง
กูกดไม่ทัน
กดไม่ทันหรือว่าไม่ทันได้กด
ไม่ทันได้กด
กดไม่ทันแม่งตายก่อน
นั่นดิ
มันนะมันนะตายมันนะตาย
โอ้ยเคี้ยวหมักฝรั่งไม่ไหว
มันนะตาย
ไอ้แบงค์หมี
หอกปวดกราม
มา
หมีหมี
พระเอกมาจนได้
พ่อมาตรงนี้เอ้ยเหมือนเห็นอะไรตรงแม่น้ำกวางโจวไป
แวน
แม่น้ำกวางโจว
ดีกว่า
เฮ้ยเอ้ยกลับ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 
แม่น้ำฟางโจว
เฮียกูซื้อหวานมาสิบนาทีไม่ได้ปักเลย
ซึ่ง ซึ่งไหลผ่านแม่น้ำแยงซีเกียง เป็นบ้านเกิดของยอดกุ๊กอัจฉริยะเหมา
ยิงซิกเกีย หรือหมอสิ
โอ้ลิวเมาซิง
สต็อปโปรติดตามตอนต่อไป
ไอสัตว์มึงเอาไงพระเอกมาจนได้
จับมันจับมันจับมันตัวต่อไปตัวต่อไปอัดมันขุดอัดมันขุด
เฮ้อลาก่อนชิลาเนโกเออปลาฉลามแดก
โดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว
อุ้ยเฮ้ยข้างหลังก่อนเอาไอ้เหี้ยนี่ก่อน
เออ
อืม
มันจะเอากูก่อนตลอด
อีกตัวอีกตัวในป่าในป่ามึงอยู่ไหน
ไอสัตว์กูมาแล้วแม่น้ำแยงซีเกียงไหลผ่าน
ไป ยิงตัวเอง
เด็กหนุ่มอัจฉริยะเหมา โอ้โห
หรือหมอสิ
โอ้ โอ้โอ้โหไอสัตว์อือหืออือหือ ลด damage เออ
อวยแล้ว เฮ้ยเห็นตัวหลังเปล่า
มันจะ slam dunk
เฮ้ย
เอวิตี้กังฟูไฟติ้ง
อ้า อ้า อ้า
เอวิกังฟูนายมิง
Everybody got to fighting
เออ
อือ
ห่อ
เฮ้ยเอ้ยถึงฐานแล้ว
กังฟูไฟตี อามูมูอามูมูอามูมู
เอาอีกแล้ว
เอ้ยอย่างน้อยก็ไม่เอส
เออ
เฮ้ยบวกมัน
What the fuck
แบ็คยังไม่โดน
แต่
Everything
ไอ้เหี้ย
แต่
สาม
Kung Fu
ยังไง
ตัว
Fighting
ถ้าเรายื้อเกมอาจจะชนะก็ได้
เฮ้ยใช่ใช่
คว้าระเบิดไปแล้วเฮ้ย
เพราะว่า มีแต่แท้ง
ใจเย็นใจเย็นบุ๊ก
ใช่
เออล้อรถไอ้เหี้ย
กูออกกันเวทดีกว่าเหี้ยโดนท่าแล้วเจ็บสัส
แม่งโคตร เจ็บปวดรวดร้าว
เฮ้ยเอ้ยกองล่างกองล่าง
เลือดมีเท่าไหร่เองสองจะสองพันเออไอ้เหี้ยโดนท่ามัน
ไอ้เหี้ยกูโดนฟิตตลอดเลยไม่ได้เล่น
เพราะ
เฮ้ยอย่างน้อยมึงก็ยิงอันติไปแล้วเว้ย
ท่ามันแรงสัตว์หมาเลยแหละ
<laughs> อย่างน้อย
มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
Everything Kung Fu Fighting
รอกู
เฮ้อ ลุมมัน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 แล้วตุบตับตุบตับสอนยา
ผลยาวพอ
เฮ้ยโอ้โห
พ่อมึงทะลุอือ
อืม
เฮือเฮือ
ไอ้ชี
เอ้ย
อ่า
่
เป็นไงไม่ตายนี่ไม่เห็นอนาคต
เอ้ยกูไปรีเลือดแทบ
กูว่าเราเสียเวลาไอ้ตัวตัวเดียวมากไป เฮ้ย
ออกตอนยากดิ
แม่งคายา
เฮือรอรถ
ยาฆ่าหญ้า
ตามหมาไม่เด็ก
ตามมาไป
เออ
เฮ้ยแดกมันแดกมันอือหือ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โว้ยเฮ้ย
เฮ้ยกลัวอะไรกลัวอะไรกลัวอะไรอืม
เฮ้ยดื่มนม
ไม่ต้องกลัว
ดื่มนม
หมีมันอยู่นี่
ไอเคก็ชอบดื่มนม
มันไม่เคยแดกนม
โอ้เหือ
มองไฟไปเอาดิมองไฟเออ
นี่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 
ยิงมันกดลุนคิงใส่มันกดลุนคิงยิงยิงยิง
มาแล้ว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 
ยิงยิง โอ้สลาบเบส
โว้ยเอ้ย
เอาตัวเฮียอะไรมา
โอ้มันจะฟอด
กูจะตีตัวไหน
เลย
เนี่ ย
What the fuck man
โอ้โหทำไมมันถึกชิบหายเลยวะนี่
โอ้โห
เออ
โอ้เออระเบิดพลัง อืม
โหดูหมีมาบัง
เยี่ยมเฮ้ ย โดนลูกไป
ไอ้ยกล้องโดนอยู่
เอ้าเฮ้ย
ช่วยกล้องแล้ว
ตามมันไป
What
โอ้ what the fuck เออ
หนีไปเพื่อนยากหนีไป
โอ้ โหนี่
เฮ้ยอุ้ยไม่งัด
Wow what the
มันงัดถึงได้ไง
ปิดปิด
fuck man What the fuck man What the fuck
หวยแล้ว โอ้โหดูเลือดมึง
เฮ้ยเมื่อกี้มันงัดถึงได้ไงวะ
เห็นไหม
เออพอเหอะ <laughs> บาน